สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาแล้วเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยพี่น้องกดติดตามแล้วก็ ช่อง ป.รักแมว channel เด้อพี่น้องจ้ะ ขอบพระคุณและขอบพระคุณมากๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กด แชร์ด้วยจ้ะเด้อ ดูมันเด็กมีที่เยี่ยวมันไม่ยอมเยี่ยวมันขึ้นไปเยี่ยวตรงนี้ เจ้าบอด พามาเบิ่งอีกแล้วจ้ะ <laughs> สวยแน่เลยนะ คนสวยเนี่ยเขามากมากเลยมากเลย <laughs> คันแขวคันแขวอีหลีพี่น้อง ออกมากับมากินนะมาโฮมเลยได้พี่น้องเอ้ยพี่จ้ะ นะ เจ็บ อืม มีอะไรลูกไปกินนอนไงนอน อืม อืมพี่น้อง อืม พี่น้อง มากับพามาเลยเบิ่งเนี่ยบรรยากาศในพี่น้องยามมื้อแลงเด้อจ้ะ นี่ บรรยากาศตอนเย็นแน่ ใบเงิน ชอบตีลูกๆจักเป็นหยัง บ่เข้าใจใบเงินคือกันพี่น้อง อืม สวยนี่ก็มาถ่าแงบถ่าเดียวแต่มือแม่เลยจักเป็นหยังเนี่ยก็ได้นี่นี่ อิหยังก็บ่รู้นี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องบ่ได้เว้าเล่นอ่ะ อืม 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 นั่นจ้ะนั่งโคโมอยู่นี่นี่ ขึ้นไปเยี่ยวหันแล้วก็นั่งโคโม <laughs> หาว อืม กินน้ำ อันนี้ก็กินข้าวโอ้ยมื้อนี้บ่ทันได้โพสต์อ่า เดี๋ยวต้องโพสต์ชุมชนแล้ววันนี้ยังไม่โพสต์ชุมชนเลย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายนะพี่น้องอ้าวพากันไปนั่งเลี้ยงกันกินน้ำแล้วพี่น้องต่อคิวกินน้ำละอ่ะ ส่งชุนออกข้างนอกเขาแล้วออกแล้วก็แล่นออกเขาแล่นออกแล่นเขาแล่นออกอยู่เนี่ย ใส่ดำออกไปข้างนอกพ่อปล่อยไปข้างนอกว่า นี่พี่เกอร์เข้าบ้านมานอนแล้วพี่เกอร์เหนื่อย พี่เกอร์ตากแดดมาทั้งวันแล้วเนี่ย พี่เกอร์ขอเข้าบ้านร้องเข้าบ้านตะกี้ นู่นคุณศึกนั่งอยู่หน้าบ้านจ้ะ ไม่ให้ออกหรอก ออกไปก็เดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้ว กล้องนี่ก็ สุดยอดแล้วกล้อง เดี๋ยวก็มัว บอโฟกัสเลย จ้าเป็นอย่างไรหันแน่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยมัวมัวคนน่ะพี่ส้มฉุนอยู่ข้างนอก อืม คันแม่บอกมาก็บ่พากันกินได้เลยก็ได้ เอ้ย อืม ไปพี่เกอร์ไปโอ้แม่ร้อนจังเลยอ่ะ แย่แน่ๆเลย อ่า นี่จ้ะ อืม เอ้ย นี่ นี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่ตกน้ำแรงมาเป็นสี่นี่นี่ นี่ กินอิ่มบ่อิ่มกะเขาก็ต้องออกมาเวลาแม่ออกมาเขาก็ต้อง มาออกันจังซี่แหละบ่ว่าแม่บ่ว่าพ่อเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ว่าพ่อว่าแม่มาแล้วโอ้โหเขาดีใจมากเลยเขาจะวิ่งมารุมมาตุ้มมาหาเลย มาดมมาเลียมา เนี่ยเจ้านี้น่ะเงียบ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมห่วงแม่ มาปุ๊บอะแม่มาปุ๊บมานั่งปั๊บก็โอ้โห นี่เห็นไหมเนี่ย นู่นไอ้ดำดำปีวิ่งอยู่ข้างนอกตรงพี่น้องเอ้ย ไม่ยอมเข้าบ้านนะต้องรอพ่อนะดำปีอ่ะ อืม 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 <laughs> คุณศึก คุณศึกนั่งมองอยู่นั่นนะคุณศึกเอ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะคุณศึก หล่อนะคุณศึกกำลังปวดฟันอยู่ คุณศึกปวดฟันพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะคุณศึกปวดฟัน หนาร้อนนะคนสึกอะ อ้วนท้วน นี่ อันนี้ไทเกอร์เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ส้มบอด เนี่ย ไปละดำปีไปละ กับส้มฉุน นี่ เดี๋ยวต้อง ถ่ายคลิปเสร็จก็ต้องไปล้างถ้วยล้างจานเออ ไปแงะอะไรเนาะใบเงินเด้อนี่ ชอบงัดชอบแงะ งัดแงะดีจริงๆนะ อืม เอ้ยเนาะ นั่นน่ะ ร้อนจริงๆห้อนร้ายพี่น้องห้อนเหี้ยแตกเหี้ยแตน ร้อนจริงๆเหงื่อไหลตกเลยนะ ถ่าย ถ่ายคลิปก็ เปิดพัดลมไม่ได้ เสียงดังพี่น้องเอ้ยเสียงพัดลมวูวูมีแต่เสียงลมอืม อืม ก็กินอยู่นี่แหละเนี่ยเนี่ยกินใครหิวมาก็กินไป <laughs> กิน หิวก็แวะมา ใส่ใส่ถาดข้าวไว้อย่างเสร็จแล้วพี่น้อง นี่ก็ขอปิดคลิปด้วยพี่น้องเด้อ ก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์น้ำเลยนะจ้ะ กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามจ้ะช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อ สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี มีสุขภาพ พลันสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุคุศลเด้อพี่น้อง ให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บให้ร่ำร่ำรวยๆให้เฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปจ้ะสวัสดีจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า